มาแล้วเมืองอุบลภาสั่งกอพวกคุณแม่คุณพ่อคงเข้าใจทุกทุกท่านหลานหมอลำคันโอลองฉลองไว้ แม่นเพื่อบนเดละนอ นอ โอ้ย ละนา
โอ้ย โอ้ย ละหนอ
ตอนนี้มีฝนตกอยู่หน่อยๆนะครับ
ละจังว่าสมบัตินี้สิพาเที่ยวเมืองอุบล
อันนี้เป็นเวทีกลาง
มีหลายหนหลายสถานวัดวาอารามกวง
เขาก็มีหมอลำกรหมอลำกรที่คู่เมืองอุบลมา
ละมีน้ำตกเหวห้วยผู้ผากอแกง
แล้วถ้า ถามว่าคนกลางร่มจะไปยืนกลางไว้อย่างนั้นตลอดหรือยังไงเขาไม่มีขาล่มเหรอเขาก็ไม่ได้เตรียมเตรียมเรื่องฝนจะตก
มีน้ำกันหลายแห่งพวกตัวลำกะสิได้ เป็นไก่เที่ยวอุบล เริ่มแรกต้นจากงานใหญ่ประเพณีเริ่มแรกต้นจากงานใหญ่ประเพณี
ฟังหมอลำกรเพราะๆด้วยกันครับ
ประจำปีงานแห่เทียนเขาพรรษาได้ซากันโนดังจนละมีน้ำกันหลายต้นแก่สลักงามสง่าขบวนแห่เทียนมาแต่ละวัดละคม เป็นอาเสือนสะอ่อน ขบวนแห่ขบวนฟอนขบวนแห่ขบวนฟอนงามตางานตาการตาเทพธิดาต้นเทียน ผู้งามสำนักป่าและเขาภาษาเชิญไปเที่ยวประชาชนล้นอัง แมนอยู่บ่พอ ท่าน ผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเมืองอุบล เขาภาษาเชิญไปเที่ยวประชาชนล้นอังทั้งคนไทยป่าลังยังกันแน่นเออตึงมันแสนซึ้งแต่ละปีต่อจากนี้ไปใบพระเอาแห้งพระเจ้าใหญ่อินแปงวัดมหาวนาราม หากเรา ศักดิ์สิทธิ์ล้นพระคู่เมืองอุบลไปอุบลให้ไปไหวอินแปงพระเจ้าใหญ่บนบัญญัติกระได คือดาปรารถนาบัดนี้น่าไปไหวพระวัดสุปัตนี่ก็ถือเป็นวัดที่งดงามโนหลายแท่ละเชิญไปแว ไปไหวสบายใจหายห่วงถึงวัดเลียบวัดหลวงคงสีเมืองวัดไต
เอาแล้ว
องค์ตือเดสาลี
ล่มจำเป็น
คนไปไหวอยู่สู่มือวัดพระธาตุหนองบัววัดมณีโพธิ์แทน จะแม่นงามเอาเหลือลำหลวงพ่อเงินวัดปากน้ำเจ็ดร้อยปีเจดีย์ธาตุอุบลเมืองนักปราชญ์มีบัดบ้าบ่หน่อยเชิญผ่านมัสการบัดนี้ดีเล่มที่ไก่สีผ้าท่านไปบ้านด่านโค้งเจียมดี
ของมักของมัก
นอ เอ
เสียงแคนไม่กังวาน
วัดคู่หาธรรมสวรรค์นาอาสาจารย์ยิ่งหลวงปู่คำขานิ่งละสังขารแต่นั้นซากายาบ่ปีเปื่อยคนไปไหวอยู่เรื่อย เรื่อยวันมือบอกขาสายจากนั้นย้ายไปเบื้องน้ำสองสีโค้งสีปูน มูลสีคามจะแม่นงามเอาแล้วล้นแล้วก็วนไปผาแต้มเสาเสลียงเบื้องผาบาทจักโพเนแต่ ไปหลายปีไรกระบอเลือนจากนั้นเคลื่อนไปเบื้องน้ำตกกันคือน้ำตกใสสวรรค์ งดงามดังสายสอยไหลเป็นฝอยไหลเป็นเส้นไปเห็นแล้วงามดีตาเป็นคำพอดีแล้วจังหยุดพักยัง เอาวันหนา จังคอยไปนวลในใน โอ้ยโอ้ยโน โอ้ยละนา ขอบคุณครับขอบคุณเสียงประมืออีกเป็นหนึ่งกันกันครับมอบไม่ให้คนแม่คำพูดรับต่อกันแล้วกันเมืองอุบลหลายสถานที่ท่องเที่ยวคันรับมือนี้ขึ้นสิบทก่อนเอาเครื่องหนึ่งสปอนนอทันเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ
ฝนก็ตกดีดีนะครับเนาะ ผมยังค่อนผมหน่อยแบบนี้ติดฝนแล้วเป็นหวัดไว้ไว้นะครับกราบขอบคุณจากท่านผู้มีเกียรติ นะครับ
อันนี้จะเป็นหมอลำผู้หญิงครับ ผมยังไม่ชื่อรู้จักชื่อหมอลำเลย เมืองนักปราชญ์คือสมญาของเมืองอุบลครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมอลำ นักร้องนักดนตรีดังๆอยู่ที่เมืองอุบลเยอะ
โอ้ ย โอ้
ถ้ายังอยู่ตอนนี้ถ้าไม่มีใครรู้จักปอฉลาดน้อยส่งเสริม
ยละน้อง เอ้ ย
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าสายหมอลำ
ละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายไปตามลายมันสา ก่อน
ที่ยังอยู่มือพิณดังๆก็ยังเหลือ
ละฟ้าเอ้ยบัดว่าฟ้าห้องจอนให้พี่กับเจ้าย้อนมาหาน้องผู้อยู่เฮือน
พ่อทองใสยังอยู่ วงดนตรีเพชรพิณทองเมื่อก่อนผมเคยเข้าดูถึงยี่สิบแปดครั้งจำได้ถนัดเลยอ่ะ
เฮ้ ยมาหาน้อง ผู้อยู่เฮือน
เพราะว่า ชอบมาก
น้อง
ฝนตกนะครับเนี่ย
สั้นละทานผู้ฟังเอ๋ยตกหอดยุคโลกหอนถูกส่วนสารพัดบอว่าสัตว์หรือคนโลกไพ่มันมาตองสักผู้หน้ามันห้องพากันบินอยู่ในป่ายังหูเจ็บป่วยไข่โซลมดอกควายตายไข่วัดนกโลกหายแต่พ่อแม่บอกเคยเห็นเป็นก็เป็นธรรมดาดอกไก่ตายน้ำบานมีมานานแต่ปางพุ่นงัวควายไก่ตายห้าบาทมาหอดมือนี้สั่งลำเขาว่าใส่คน สภาวะเบื้องต้นโลกมันเปลี่ยนวิธีหมุนจากฝีมือคนเหตุกะมากมายหลายรุ่นปล่อยเมื่อบนเทิงฟ้าเลื่อนกระจกหกอากาศมลภาวะสิ่งแวดล้อมขยะพร้อมกะเป็นหลายป่าไม่ถูกคนมั่งทำลายแจบจนหมดจากโรงงานไอ้รถทอควันกระจายพุ่ง
เดี๋ยวนะครับผมขอปรับกล้องใหม่ จากเขาเขาล่ม
ลอยขึ้นไปเทิงฟ้าไปร่วมตัวอยู่หมองหนึ่ง ทรงมลพิษกับเต้าย้อนมาหอนให้แผ่นดินใจมนุษย์กะเปลี่ยนปีนความโลภกะมาหลายเกิดกะไว้ตายกะไว้ย้อนโลกเฮามันหอนคนพวงกำลังขอนเครื่องทองพวงสีหอนผู้ฟังเอ่ยเครื่องทองคำพุทธเจ้าผลความใดดอกหอนคนโลกเฮาหอนเบื้องต้นมาจากกองขยะคนบ่มีธรรมะได้เกิดเป็นขยะบ้านคนบ่ฟังคำท่านบิดาพวกพ่อแม่บ่ฟังคำเฒ่าแก่เว้าสอนใดกะบ่ฟัง
เดี๋ยวจะจบหมอลำชุดนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบริเวณงาน
ฝนตกมาแต่ละครั้งบ่ล่มโหดกะฝนหลายบ่พอดีเสมอเหมือนดังคือสมัยกีอาหารกินสมัยนี้ของกินดีพร้อมหาง่ายจากของปรุงแต่งขึ้นขายซื้อได้สู่แนวกินแล้วใจโหดหายบ่นิ่มอ่อนสู้ขุมเส้นบนมงัวคุ้ยดอกทองอาหารเจ้าล่างคนกินแทนเขาซุ้มขนมนั่นต่างต่างบะมีปรุงรสแล้วสมัยนี้เพิ่นส่งมาซุ้มปลาแดกขี้ล่าอาหารเก่าแต่ปังใดม้วนสมัยหลังๆเพิ่นบอกกินน้ำเจ้ากินแต่ฝูงคนเฒ่าสมัยเฮาพวกพ่อแม่
ที่เขาจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่ง
ตกหอดจุกโลกหอนเด็กหน่อยนั่นบอกกินจำพวกสิ่งแวดล้อมจำพวกสิ่งการสอนอินเทอร์เน็ตออนไลน์เทคโนโลยีเป็นของดีย่ามใส่ทันสมัยบาทเด่นมวลผลของมันคือโลกห่อนไปขังเขาอยู่สมอง
ระหว่างการไลฟ์สดก็มีเพื่อนที่ผมติดตามไว้ มีอัพโหลด อัพโหลด คลิป ขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเป็นเส้นเป็นเส้นกันก็
อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์คนรุ่นใหม่หรือเกมสุขเกษมทางใจแต่ว่าไพ่นำกุล
ก็เห็นอยู่ครับที่ติดตามไว้แต่ ไม่ได้เข้าไปทักทายเพราะว่าผมตอบหลังบ้านผมก็เหนื่อยมาก
พ่ายคนใจห้อน ไปกะไว้ มากะคอง อุบัติเหตุมาเกี่ยวของใจห่อนบ่อ่อนเย็น
ทางโน้นก็เป็นหมอลำดังเหมือนกันนะครับนะยังไม่ขึ้นเวที
คนจักตายบ่เว้นมือหนึ่งหนึ่งนั่นตายหลาย ความจิบหายหายนะเกิดสู่วันบ่มีเว้นจักเอาจริงเอาเล่นการไปมาฟ้าวฟัง
ผมเห็นในยูทูบอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
ขาดสติยับยั้งใจห่อนบ่อ่อนเย็น
ต้องให้เขาเอ่ยชื่อมาผมค่อยจะรู้เหมือนกัน
ไปฟังลำกะยะเต้นบ่คือเก่าแต่ปางหลังมักเสียงดังรุนแรงย้อนโลกเฮามันห่อนมาวันซ้อนเจ้าคนเฒ่าเอาหลานเอ้ยแตกยัวยัว ควายกับหัวบ่ได้เลี้ยงมาค่าเลี้ยงตั้งแต่ลานแสนลำคาญเออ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  โอ้ยนอโอ้ โอ้ น้อง
อันนี้เป็นการล่ำลองนะครับเนาะกราบขอบคุณท่านรองนะครับที่มากำลังใจนะครับ
ลำลอง
ครับผมรองผู้ว่าราชการอุบลเนาะนะครับมือ บวงสรวงกเห็นท่านนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับน้องมือนี้ก็มาล่ำฟังเสียงแค่ฝนกับกำลังโปรยเอาเต้ยท่านลองฟังกับบัตรเชิญครับมาแก้เต้ย